สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับเครื่อง cardio หรือว่าเครื่องออกกำลังกายที่เน้นเรื่องของแอโรบิกนะครับในห้องออกกำลังกายนะครับ วันนี้จะเป็นตัวแรกครับก็คือจักรยานที่เป็น upright upright ก็คือนั่งทิ้งเท้าลงตรงๆนะครับ อันนี้ก็เรามาดูวิธีการใช้กันนะครับ เริ่มตั้งแต่การปรับปอการตั้งจัดตั้งอะไรต่างๆนะครับ ก็จะมีหลากหลายยี่ห้อนะครับ ของเราก็จะใช้อีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ ลองดูซึ่งจริงๆแล้วการปรับก็จะใกล้เคียงกันนะครับ ว่าแล้วเราลองมาเจอกันเลยครับโอเคครับอันแรกเลยครับเวลาที่เรานั่งปรับนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็คือเป็นในเรื่องของการปรับตำแหน่งที่นั่งความสูงนะครับ ก็โดยทั่วไปก็จะอยู่ประมาณช่วงของขอบกระดูกสะโพก หรือเราดูจากเท้าที่เราเหยียดไปเกือบสุดให้หย่อนเข่าไว้นะครับ กับที่เหยียบนะครับ ให้พยายามให้ขนานกับพื้นนะครับ เราก็จะดูสองอย่างหลักๆนะครับ ว่าแล้วเราก็ลองปรับดูก่อนเลยนะครับ ไล่ นะครับโอเคได้แล้วครับ แล้วเราก็ขึ้นนั่งนะครับ สายรัดเท้านะครับ ถือว่าสำคัญนะครับบางท่านบอกว่าเอ้ยเราไม่ต้องมีสายรัดเท้าก็ได้นะครับ แต่จริงๆแล้วมันจะทำให้เราต้องถีบและดึงนะครับจักรยานง่ายขึ้นนะครับนะครับเซตเท้านะครับ อย่างที่ผมว่านะครับฝ่าเท้าขนานนะครับ ขาเราหย่อนนิดนึงขนานพื้นโอเคนะครับ เริ่มถีบครับ นะครับ ไล่ถีบ เวลาถีบนะครับถ้าง่าย ๆนะครับ มือเราก็อยู่ใกล้ตัวนะครับ อันนี้ก็จะเหนื่อยในระดับหนึ่งนะครับถือว่าเป็นการปูพื้นฐานนะครับ แต่ถ้าต้องการให้มากขึ้นหนักขึ้นเราก็สามารถที่จะเอนเหยียดยืดไปข้างหน้านะครับ อันนี้ก็จะเหนื่อยขึ้นหนักขึ้นนะครับ ไล่ตามลำดับนะครับ โอเคนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆ ดีครับ เราสามารถปรับในเรื่องของความฝืดความหนักได้นะครับ นะครับ ถีบไปเรื่อยๆครับ อย่างเงี้ยนะครับไล่ ปรับได้นะครับ เรื่องความฝืดความหนัก นะครับ รอบเท้าบางท่านจะบอกว่าเอ้เราต้องขี่เร็วประมาณไหนนะครับ ก็ถ้าโดยทั่วไปนะครับของแต่ละยี่ห้อนะครับ ก็จะมีในเรื่องของ หกสิบถึงแปดสิบ รอบนะครับ ต่อนาทีนะครับ เข่าเท้าแนวตรงครับ นะครับ มือจับได้นะครับ หรือว่าถ้าท่านใดรู้สึกว่าเหนื่อยไปหนักไปก็จับอยู่ข้างบนเนี่ยก็ลดลงมาอยู่ข้างล่างนะครับ มือนะครับหลายยี่ห้อมักจะมีตัวเซ็นเซอร์นะครับ พอเราจับปุ๊บเนี่ยชีพจรก็จะขึ้นด้วยนะครับ ก็ทำให้เรารู้ว่าตอนนี้ชีพจรเราอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ว้าว นะครับ เราก็จะเห็นหน้าจอนะครับ ก็จะโชว์หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเวลานะครับ ซึ่งเราสามารถตั้งได้นะครับ เรื่องของความเร็วนะครับ อาร์ พี เอ็ม ก็คือรอบ per minute เนี่ยนะครับ ก็ หกสิบถึงแปดสิบ ครับ ให้อยู่ประมาณนั้นนะครับ ตัวระยะทางส่วนใหญ่ก็จะเป็นกิโลเมตรนะครับ พลังงานที่ใช้นะครับ แคลอรี่นะครับ ก็จะไล่สลับกันนะครับ แล้วอีกอันนึง นี่คือ heart rate ครับ นะครับ ขยับขยับมามาสักครู่เนี่ยร้อยนิดๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นระยะนะครับ เหมือนเราขี่วนอยู่รอบสนาม มีพัดลมด้วยนะครับ นี่จะบอกว่ามีพัดลมนะครับ มีพัดลมนะครับ ปรับได้นะครับ ให้แรงให้เบานะครับ นะครับปรับได้นะครับโอเค นะครับก็จะออกมานะครับ พวกนี้ก็จะเป็นปรับนะครับในเรื่องของตัวตำแหน่งให้ฝืดขึ้นความชันให้มากขึ้นนะครับโปรแกรมต่างๆมีเรื่องของ heart rate เป็นแนวทางนิดนึงนะครับ วัตถุประสงค์ว่าเราต้องการอะไรเน้นเรื่องของหัวใจเน้นเรื่องของอ่าอะไร ลดน้ำหนักเน้นในเรื่องของทั่วไปนะครับก็จะมีโซนอยู่นะครับให้เราดูเป็นแนวทาง ว่าแล้วมาขี่กันเลยไป ซิ่งไม่ได้ซิ่งไม่ได้ <laughs> ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับเรื่องของ cardio อุปกรณ์ที่ง่ายๆนะครับอันนี้ก็คือจักรยานนะครับอย่างที่บอกครับวันที่เราเลือกวันนี้เป็น upright ก็คือเหยียดขาลงตรงๆนะครับ ตัวนี้ก็สามารถเอามาช่วยพัฒนาเรื่องของระบบหัวใจระบบไหลเวียนนะครับได้แล้วถ้าใครต้องการที่จะลดน้ำหนักควบคุมน้ำหนักก็สามารถขี่ตัวนี้ได้นะครับอันนี้ก็อาจจะเน้นที่ขามากไปหน่อยนะครับส่วนบนก็จะใช้น้อยหน่อยก็เป็นลักษณะของการเกร็งค้างไว้นะครับลองดูนะครับ